สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่อง T-Rex กลายพันธุ์ จะเป็นอย่างไรเมื่อการทดลองที่ผิดพลาดของมนุษย์ทำให้เกิดอสูรกายยักษ์ขึ้นมา พวกมันทั้งดุร้ายและบ้าคลั่งอย่างสุดขีดเลยครับ แล้วมนุษย์จะกำจัดมันได้อย่างไร เรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ ตัวหนังเปิดเรื่องมาที่ณห้องทดลองลับของบริษัทยินกรุ๊ป มีป้าแม่บ้านคนหนึ่งกำลังทำความสะอาดอยู่ ซึ่งในห้องนี้จะมีกรงขนาดใหญ่มากเลยนะครับ แต่ว่าในนั้นไม่มีสัตว์ มีก็แต่เศษชิ้นเนื้อ ป้าคนนี้ก็เลยได้เปิดกรงออก เพื่อเข้าไปทำความสะอาด แต่แล้วป้าแม่บ้านก็ต้องถึงกับตะลึง เมื่อได้เจอกับสัตว์ทดลองขนาดใหญ่ ซึ่งมันเป็นทีเร็กซ์กลายพันธุ์ที่สามารถล่องหนได้นะครับ แล้วป้าก็โดนมันเขมือบไปครับ แล้วในตอนนี้มันก็สามารถหนีออกไปจากกรงได้สำเร็จแล้วด้วยนะครับ ตัวหนังตัดมาที่อีกด้านหนึ่งของป่าที่อยู่ไม่ไกลจากบริษัท ชายคนนี้มีชื่อว่าอาเหลียง เขาได้รับแจ้งมาว่ามีคนพบเห็นงูยักษ์ออกมาอาละวาด เขาจึงได้ออกมาจับมัน แต่ว่าหนังของงูยักษ์มันหนามาก ปืนยิงยาสลบจึงยิงไม่เข้า เพียงแค่เจ้างูยักษ์มันสะบัดตัวก็ทำให้กับดักพังจนหมดแล้วนะครับ จากนั้นมันก็ไล่ล่าเขมือบพวกของอาเหลียงอย่างบ้าคลั่ง อาเหลียงก็พยายามวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต แล้วเขาก็ล่องูยักษ์ไปยังกับดักที่เตรียมเอาไว้ แล้วในที่สุดเขาก็สามารถจับมันได้สำเร็จครับ ซึ่งเจ้างูยักษ์ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสัตว์ทดลองของบริษัทยินกรุ๊ปเหมือนกันนะครับ มันเกิดจากการนำเซลล์ของงูหลามมาผสมกับเซลล์ของไทรเซราทอป โดยที่ทางบริษัทนั้นเคยชวนอาเหลียงไปทำงานด้วยแล้วนะครับ คราวนี้อาเหลียงจึงได้รับข้อเสนอนี้ เพราะเขาอยากรู้ว่ายินกรุ๊ปกำลังทดลองอะไรอยู่กันแน่ แต่ว่าตอนนี้ทางยินกรุ๊ปกำลังมีเรื่อง เรื่องที่ว่านั้นก็คือเรื่องของคุณป้าแม่บ้าน ที่โดนทีเร็กเขมือบไปในตอนต้นเรื่องนั่นเองครับ และพวกเขาก็ยังหาตัวทีเร็กไม่เจออีกด้วย ซึ่งอันที่จริงมันไม่ได้หนีไปไหนนะครับ มันกำลังล่องหนอยู่ และมันก็ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาด้วย ทุกคนที่ได้เห็นก็หวาดกลัวและต่างพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด โดยที่เจ้าทีเร็กเองก็ไล่เขมือบพวกเขาด้วยเช่นกัน ส่วนอาเหลียงก็ได้พาคนบางส่วนไปหลบซ่อนที่โรงยิม แล้วทันทีที่ทีเร็กเข้ามา พวกเขาก็ใช้อุปกรณ์ที่เป็นเหล็กขว้างใส่มัน จากนั้นก็เอาถังขยะครอบหัวมันไว้ ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีออกไป แต่แล้วก็มีหนุ่มคนหนึ่งได้เดินเข้ามาที่โรงยิม โดยที่หารู้ไม่ว่ามีเจ้าทีเร็กอยู่ในนี้ และเขาก็โดนมันเขมือบไปอีกคนหนึ่งครับ แล้วหลังจากที่มันได้เขมือบไปเยอะแล้ว มันก็ได้เข้าไปดื่มน้ำในห้องน้ำ ซึ่งมีหญิงสาวชื่อยี่ปออาบน้ำอยู่นะครับ พอเธอได้เห็นมันก็ต้องถึงกับช็อก เธอกำลังจะกรีดร้องออกมา แต่ว่าซุนเหวินก็ได้เข้ามาช่วยและพาเธอออกไปจากที่นี่ ทั้งคู่จะต้องเดินออกไปแบบเงียบๆไม่อย่างนั้นมันจะเห็นแล้วก็โดนเขมือบแน่ๆ แต่พอเดินไปได้ไม่กี่ก้าวพนักงานสาวอีกคนหนึ่งที่ได้เห็นเจ้าทีเร็กก็ตกใจกลัวและกรีดร้องออกมาทำให้เจ้าทีเร็กที่เห็นไล่ล่าทั้งสามสาวทันที แล้วอาเหลียงที่ตามมาก็ได้เหวี่ยงขวดแชมพูตกแตกกระจายเต็มพื้นทำให้เจ้าทีเร็กลื่นล้มไปนะครับแล้วอาเหลียงกับซุนเหวินก็ได้มาหลบในห้องจัดแสดงฟอสซิล โดยเจ้าทีเร็กก็ยังตามหาไม่เลิกซึ่งมันมีระบบประสาทดมกลิ่นที่เฉียบคมมากนะครับมันจำกลิ่นน้ำหอมของซุนเหวินได้อาเหลียงจึงบอกให้เธอถอดเสื้อผ้าทิ้งเพื่อกระจายกลิ่นให้เต็มห้องและทำการฉายแสงโปรเจคเตอร์ใส่ที่ตาของมัน และใช้จังหวะนี้รีบหนีออกไปจากห้องทันทีแต่ทว่าประตูอัตโนมัติของบริษัทก็ไม่สามารถเปิดออกได้ทั้งคู่จึงได้ไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์เนื่องจากข้อมูลของสัตว์ทดลองทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้วบางทีอาจจะเจอกับจุดอ่อนของเจ้าทีเร็กก็เป็นได้ครับ ตัวหนังตัดมาที่อีกด้านหนึ่งกลุ่มคนที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่ก็เอาแต่โวยวายและสติแตกกันลั่นห้องจนทำให้ทีเร็กเจอตัวพวกเขาแล้วมันพยายามจะพังประตูเข้าไปข้างในให้ได้และด้วยความที่ประตูมันบังมากอาจจะกันมันไว้ได้ไม่นานมากนัก แต่แล้วอาเหลียงก็ได้หลอกล่อทีเร็กให้วิ่งตามเข้าไปแต่ก็หลอกได้ไม่นานนะครับเจ้าทีเร็กมันฉลาดมากมันได้วิ่งวนกลับไปที่เดิม อาเหลียงได้วิ่งไปยังฝั่งตรงข้ามและบอกให้ทุกคนรีบวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเพราะเจ้าทีเร็กมันบุกมาแล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังแย่หน่วยรักษาความปลอดภัยก็ได้โผล่มาแล้วยิงปืนช็อตไฟฟ้าจู่โจมใส่เจ้าทีเร็กจนมันได้นอนแน่นิ่งไปครับแต่ทว่าทีเร็กกลายพันธุ์มันก็แข็งแกร่งและอึดมากแค่ปืนไฟฟ้าทำให้มันสลบได้ไม่นานมากนักมันได้ฟื้นขึ้นมาแถมมันยังวิวัฒนาการจนลิ้นของมันเหมือนกิ้งก่าคาเมเรียนมันใช้ลิ้นของมันจับเหยื่อมากินจากระยะไกลได้ แล้วหน่วยรักษาความปลอดภัยก็โดนมันเขมือบไปจนหมดเลยครับจากนั้นคนที่เหลือรอดชีวิตก็ได้หลบหนีมาอยู่ในห้องป่าจำลองเนื่องจากในห้องนี้งูยักษ์ในตอนต้นเรื่องมันเคยหลุดออกมาในห้องนี้นะครับนั่นก็แสดงว่าในห้องนี้มันจะต้องมีทางหนีออกไปข้างนอกได้แน่นอน แต่แล้วทุกคนก็ต้องถึงกับช็อกเพราะป่าจำลองแห่งนี้มันคือถิ่นของงูเขียวยักษ์และดูเหมือนมันกำลังหิวมากด้วยคนที่วิ่งหนีไม่ทันก็โดนมันเขมือบเป็นอาหารของมันไปครับ และถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปรับรองว่าต้องถูกมันเขมือบไปทุกคนแน่ๆอาเหลียงเขาถนัดการรับมือกับสัตว์ดุร้ายแบบนี้อยู่แล้วเขาได้หลอกล่องูยักษ์ไปทางอื่นเบี่ยงเบนความสนใจมันไว้เพื่อซื้อเวลาให้คนอื่นๆได้หนีลงไปในท่อในตอนนี้เจ้างูเขียวยักษ์มันได้ไล่ตามอาเหลียงไปอย่างกระชั้นชิด มันได้เข้าจู่โจมอาเหลียงจนเขาได้ล้มลงไป แล้วในขณะที่งูยักษ์กำลังจะเขมือบอาเหลียงไปอีกคนหนึ่งแล้ว จู่ๆเจ้างูยักษ์ไทรเซราทอปก็ได้โผล่มา แล้วตอนนี้มันก็ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ แล้วเจ้างูยักษ์กับเจ้างูเขียวก็ได้เข้ามาปะทะกัน พวกมันฟัดเหวี่ยงกันอย่างบ้าคลั่ง แต่ด้วยความที่งูยักษ์ไทรเซราทอปมันตัวใหญ่กว่าและแข็งแกร่งกว่า งูเขียวยักษ์ตัวนี้ก็เลยได้พ่ายแพ้และโดนฆ่าตายไปในที่สุดครับ ส่วนอาเหลียงก็ใช้จังหวะนี้หนีลงท่อและออกมาจากบริษัทได้ แต่แล้วสักพักมันก็มีคนของบริษัทเข้ามาจับตัวเขาไป และพามารวมกับคนอื่นที่หนีออกมาได้ก่อนหน้านี้ แล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้มาเจอกับด็อกเตอร์ที่ได้สร้างอสูรกายทุกตัวในบริษัทนี้ ด็อกเตอร์บอกว่าเขาจะไว้ชีวิตทุกคน ถ้าหากว่าสามารถจับตัวเจ้าทีเร็กมาให้เขาได้ ซึ่งคนที่ทำได้ก็มีแค่อาเหลียงเท่านั้น และดูเหมือนว่าเขาจะมีแผนในใจแล้วด้วยนะครับ เขาขอให้ทุกคนเข้าไปอยู่ในกรงของทีเร็ก และขอให้คนที่ชื่อว่าลูอิสเข้าไปกับเขาด้วย จากนั้นอาเหลียงก็ได้บอกแผนให้ลูอิสฟัง ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำตามแผนของตัวเองครับ อาเหลียงได้ตรงเข้าไปหาเจ้าทีเร็ก และหลอกล่อให้มันวิ่งตามเขามา ส่วนลูอิสก็ได้เปิดประตูป่าจำลอง จากนั้นพวกเขาก็ได้กลับมารวมตัวกับคนอื่นในกรงของทีเร็ก ซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนที่อาเหลียงได้วางเอาไว้นะครับ ในที่สุดงูยักษ์ไทรเซราทอปก็ได้ออกมาจากป่าจำลอง และนี่คือแผนของอาเหลียงที่คิดจะให้พวกมันทั้งสองตัวเข้าต่อสู้กัน และก็ให้ตายกันไปข้างหนึ่งนะครับ ทันใดนั้นเจ้าอสูรกายยักษ์สองตัวก็ได้เข้าต่อสู้กัน พวกมันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไปมาอย่างบ้าคลั่ง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่าน เจ้าทีเร็กมันพยายามจะล่องหน แต่งูยักษ์ก็ตรวจจับความร้อนได้ มันพุ่งเข้าไปและฝังเขี้ยวของมันลงไปในตัวของเจ้าทีเร็ก ก่อนที่จะปล่อยพิษใส่ตัวของมัน แต่ทว่าพิษของมันกลับไปมีปฏิกิริยากับเซลล์ต่างๆในร่างกาย ทำให้ทีเร็กกลายเป็นอสูรกายที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า ตัวของมันขยายใหญ่ขึ้น มันใช้ลิ้นฉกไปที่เจ้างูยักษ์ ก่อนที่จะกัดคอของงูยักษ์จนได้ตายคาที่ไปครับ แล้วหลังจากนั้นเจ้าทีเร็กก็กำลังจะเข้าไปเล่นงานผู้คนต่อ ทันใดนั้นซูเหวินก็ได้ขับรถโฟล์คลิฟต์พุ่งชนเจ้าทีเร็กไปอย่างเต็มๆ และเร่ง speed เครื่องอย่างสุดกำลัง ดันตัวเจ้าทีเร็กไปชนกับท่อ จนสารความเย็นได้ฟุ้งกระจายออกมา และแช่ตัวเจ้าทีเร็กจนมันได้หมดฤทธิ์และแน่นิ่งไปครับ แล้วในที่สุดพวกเขาก็สามารถกำจัดอสูรกายยักษ์ทุกตัวของบริษัทยินกรุ๊ปได้ แล้วบริษัทก็ถูกรัฐบาลสั่งปิดไป ส่วนเจ้าทีเร็กก็ถูกย้ายไปที่อื่น แต่ทว่าด้วยความที่อากาศมันร้อนมาก น้ำแข็งอาจจะละลาย และเจ้าทีเร็กมันอาจจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็เป็นได้ แล้วตัวหนังในเรื่องนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ